อย่าลืมเช็คเงินเข้าแล้ว ชาวนา สี่พันเก้าร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือน กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา กับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันพุธที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกันคลิปนี้ผมก็มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวนา มาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกัน แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ ธกสโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ผ่านโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก อีกกว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท จำนวน สี่พันเก้าร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือน หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ นายกษาปณ์เงินรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส เปิดเผยว่า ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมติคณะกรรมการธกส เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เห็นชอบ ให้ธกสดำเนินมาตรการช่วยเหลือ และยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ผ่านโครงการค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพ ผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ซึ่งธกส ได้เริ่มโอนเงินให้เกษตรกรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบไปด้วย โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก หรือโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาท เป็นเงินกว่า ห้าหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ดหก ล้านบาท ซึ่งมีผู้ได้รับประโยชน์ไปแล้วจำนวน สี่จุดหกหนึ่ง ล้านครัวเรือน และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก งวดที่หนึ่ง ถึงงวดที่สิบห้า เป็นจำนวนกว่า เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบสี่จุดหนึ่งหก ล้านบาท ซึ่งมีผู้ได้รับประโยชน์ไปแล้วจำนวน สองจุดห้าเก้า ล้านครัวเรือน และในวันนี้วันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธกส ได้ทำการโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกร ผ่านมาตรการช่วยเหลือ และยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก แก่เกษตรกรเพิ่มอีกกว่า สี่พันเก้าร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือน เป็นจำนวนเงิน ยี่สิบสี่จุดสี่ห้า ล้านบาท โดยแบ่งเป็นโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก หรือโครงการไร่ละพัน ครั้งที่ เก้า เป็นเงินกว่า ยี่สิบสามจุดศูนย์ห้า ล้านบาท ซึ่งมีผู้ได้รับประโยชน์จำนวน สี่พันสองร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือน และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก งวดที่ สิบหก และงวดที่ หนึ่ง ถึงงวดที่ สิบห้า เพิ่มเติม เป็นเงินกว่า หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท และมีผู้ได้รับประโยชน์จำนวน เจ็ดร้อย ครัวเรือน เกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชัน ธกส เอ-Mobile และ เอ-Mobile Plus ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชี ผ่าน ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family กรณีลูกค้าสมัครใช้บริการ บี เอ เอ ซี Connect รวมถึงสามารถเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธกส ทั่วประเทศ สำหรับเกษตรกรที่มีข้อสอบถามเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวนี้ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศ หรือที่ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ครับนั่นก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆ ที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกัน สำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ